เดือดไม่จบ จั๊กจั่นฟาดกลางไอจีโพสต์นี้สื่อถึงใคร ในตอนแรกดูเหมือนประเด็นดราม่าจะจบลงแล้ว แต่ล่าสุดนางเอกสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริ สุวรรณสุข กับอาบีอดีตผู้จัดการส่วนตัวยังคงมีเรื่องเกี่ยวพันกันไม่จบไม่สิ้น โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของจั๊กจั่นเธอได้โพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี Story ว่า โดยที่ผ่านมาทราบว่าอดีตผู้จัดการได้มีการนำชื่อจั่นไปแอบอ้าง เพื่อเป็นการทำความเข้าใจที่ชัดเจน จั่นขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงว่า จั่นกับอดีตผู้จัดการไม่ได้มีการติดต่อกันใดๆ ไม่มีการเกี่ยวข้องกันไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมไหน ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการอ่าวกล้าง เกี่ยวกับจั่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดจึงขอชี้แจงมาให้เข้าใจตรงนี้ตามกันค่ะ นอกจากนี้จั๊กจั่นยังได้เขียนข้อความไว้อีกว่า เจออีกแล้วคุณต้องหยุดได้แล้วค่ะ ก็ไม่รู้ครั้งนี้เป็นประเด็นอะไร แต่ขอให้สาวจั๊กจั่นผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีนะคะ